มาแล้วค่ะตัวแม่ แม่จะเกิดเชิดชาย
คำเตือน รายการนี้เฉพาะผู้ใหญ่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนนะคะ ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเข้ามารับชมค่ะ และกรุณารับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แม่เตือนแล้วนะ สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้า gs855 นะหอ ไปไหนดีนะ เล่นอะไรดีนะ จินนี่ทีวิเชษ พรสามการจินนี่ มีคะแนนเข้ามา 2,400 ไววิเชตฟีเจอร์ ไววิเชตอ้าว ทำไมให้ตัวเดียวล่ะ เข้าใหม่ ลางไม่ดีถ้ามันให้ตัวเดียว เอาใหม่ <coughs> เกมนี้ต้อง scatter ลง2ตัวทีๆนะฮะ ถึงจะอยู่ได้ เพราะ2ตัวมันคืนทุนไง ถ้าไม่ลง2ตัวทีๆก็คือ อ้าวลงแล้วจ้า แท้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  นี่ไง แท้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  แท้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  แท้แท้แท้ ยังไงคะ เอาอีสัตว์ ไม่คิดจะถูกเลยเหรอ อูรุ เลิศอยู่เท่ากับเลิศแหละ กำไร1,100ลง2ตัวทีๆแบบนี้สิลูก ไววิเชตฟีเจอร์ ไววิเชตฟีเจอร์ ไววิเชตฟีเจอร์มาอีกตัวดิ ห่ามึง ห่ามึง เอาลงอีก ว้าย เลิศอยู่นะแม่ คนสวยทำอะไรก็เด่น ก็ได้ถูก present ให้เป็นดาวมหาลัยค่ะ <laughs> เอา อยู่กับจินนี่ทรีเวอร์ชันพร3ประการของจินนี่นะฮะกับเจสปัด คูณ10บ่ถือ คูณ15ที่จริงน่ะจินนี่ จะให้เลิศให้ปังมันต้องเลือก12ครั้งนะลูกเพราะว่า ยังไงซะมันก็ไม่ว่าวแน่แต่มันก็จะได้ไม่เยอะ ถ้าเลือก5ครั้งก็คือวัดใจค่ะ นาทีชีวิตนาทีวิกฤต วัดใจกันไปเลยได้คือได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ จะพูดว่าอะไรก็มันไม่ได้ ไปกันต่อครับผม เย้ ลงมา2ครั้งแล้วนะคะฟรีเกม กำไร1,000เอาให้สุดค่ะลูก ไม่เห็นจะสุดเลย อีจินนี่เวน เฮ้ยไหวฟิเจอร์เงียบไปเลย โอ้ย4ตัว ตะเกียง4อันค่ะ และ ทีเนี้ย มันจะยากๆแล้วเพราะว่ามันให้มาก่อนแล้ว เราเลือก12ครั้งนะฮะกันพลาดเพราะยังไงก็ได้แน่ อีกอย่างคือมันให้มาก่อนแล้วอย่างเงี้ย ใน free game แม่งน่าจะว่าว ถ้าเลือก5ครั้งน่าจะว่าวแบบ แต่คามือ เพราะฉะนั้นเลือกนาทีปลอดภัยก่อน เอาแบบปลอดภัยไว้ก่อน ถ้าเลือก12ครั้ง เราก็ลุ้นแค่ว่าให้มันถูก5เหมือนก็พอนะคะ บวกครั้งไปเรื่อยๆลูกอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด บวกครั้งไปเรื่อยๆ แหวนของข้าของรักของข้า ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง อีก5ครั้งค่ะ อยู่กับจินนี่ทรวาชาด เฮ้ยว่าไปว่ามา free game ลง3ครั้งแล้วไหม กี่ครั้งวะนี่3บอก โอระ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  มีกำไรแล้วนะนี่ ทุน 2,400 กำไร 2,000 ดี โอ้โอ เท่เลยทับบี เท่เลยทับบี เดี๋ยวนะ สแคทสองตัวคู่ไปไหน ไม่เห็นหน้าเห็นหนวดเลยนะสแคทนะ เฮ้เฮ้ เฮ้ยสแคทเม็ดไปไหนหมด หายไปอย่างลึกลับตี ยังไงคะยังไงคะ สองอัน เสกมาอีก โอ้ยแก้ว แก้วจ้า ยังอยู่เหรือจ้าลูก กูก็ว่ากูจะหนีอยู่เชียว อุ้ยน่ารักอยู่นะน้องนี่เนี่ย ยังไงมาอีกไหม ทำไมมันเงียบเงียบ ทำไมเงียบไปลูก เฮ้ เฮ้ เฮ้แล้วไง เฮ้แล้วจ้า เฮ้ ถูกบ้างสู ไม่ใช่ไววิเชฟีเจอร์นะแต่ทำไมมันหมุนแบบคิดว่าจะแดกกูแล้วใช่ไหมนี่ เลิกค่ะ เลิกค่ะได้แล้วเอาค่ะ <laughs> ที่จริงเอาตั้งแต่ 5,800 ก็เลิศอยู่นะแต่ไม่เป็นไร 5,000 ก็อยู่ในกำไรอยู่นะคะต่อด้วยนะคะ gs855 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 เลิศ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 ได้เราเอาคือคนฉลาดไปแล้วสวัสดีค่ะงอมงอมงอ